เอาเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม MARVEL Super War นะครับผม กับการเล่นตัวละครตัวใหม่อยู่นะครับ ก็ถือว่าใหม่เนาะ ตัวละครที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ ชื่อว่า มูนสตาร์ นะครับผม ก็จะมาเล่นในตำแหน่ง support นั่นเองนะครับผม ก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ แต่ก็ถือว่าเอามาเล่นแล้วกันนะครับผม ไม่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะว่าเราอยู่ rank ต่ำๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มาเล่นกันขำๆนะครับผม ในเลนนะครับผม ผมอยู่กับตัว Hawkeye นะครับผม ยืนเลนกับ Hawkeye นะครับผม ป่าในทีมเรานะครับจะเป็น Spider-Man นะครับผม ก็ต้องดูก่อนนะครับผม ตอนนี้เริ่มมีการกวนป่าเราครับผม จะมีการเวทป่าเรานะครับผม ก็ต้องทำการเคลียร์นะครับผม เดินเคลียร์ก่อนนะครับ เมื่อแน่ใจแล้วก็ทำการฟาร์มไปนะครับผม ตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์เลนไปนะครับผม ก็ในตำแหน่งของเรานะครับผม ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เรียกได้ว่าโจมตีระยะไกล แต่ก็ยังมีข้อเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัว support ที่เป็น support จริงๆนะครับผม นะ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบตรงนี้นะครับผม ถ้ามีแท้งหรือว่ามีตัวที่เป็น support จริงๆนะครับผม จะมี skill ที่ทำให้เราเอื้ออำนวยในการโจมตีมากกว่านะครับผม ตอนนี้เราต้องพยายาม save save ไว้นะครับผม อ่า ตอนนี้ Storm นะครับผมเข้ามาเปิดฉากนะครับผม ทำการปล่อย skill นะครับผม จ่าย skill ให้กับเพื่อนนะครับผม แล้วตรงนี้ต้องหนีแล้วนะครับผม เขาจะเริ่ม gank แล้วนะครับผม อ่า เขามา gank นะครับ ตอนนี้ผมต้องออกของ support ชิ้นแรกก่อนนะครับผม เพื่อจะ เพื่อจะทำให้เลี้ยง Hawkeye ให้เกิดได้นะครับผม เพราะว่า Hawkeye นี่ถ้าไม่เกิดนี่ยากนะครับผม เราก็เหมือนกันนะครับผม แต่เราต้องพยายามนี่ครับผม พยายามเลี้ยง Hawkeye ให้มากที่สุดนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม พยายามเดินเคลียร์บ่อยๆนะครับผม ครับไปเอาเลือดโดนแล้วครับ Hawkeye ยืนลึกกันไปเป็นอย่างนี้นะครับผม carry นะครับผม อย่ายืนลึกนะครับผม ยิ่งเราอยู่คนเดียวแล้วนะครับผม พยายามให้ยืนติดป้อมให้มากที่สุดนะครับผม แล้วก็เคลียร์เคลียร์ไปรอให้ อ่า เลนกลางตัว mid ตัว mid lane หรือว่าตัวป่ามาช่วยนะครับผม อ่า ตรงนี้ผมก็เดินเกมแบบง่ายๆนะครับผม แบบพยายามเคลียร์ creep แล้วก็ปล่อยนะครับผม แต่เห็นบางทีนะ เวลาผมพุ่งเข้าไปหาศัตรูนี่ก็ไม่ต้องไปทำตามนะครับผม เพราะว่าเวลาพุ่งไปเนี่ยมันจะปล่อย เขาเรียกว่า skill ตัวเนี้ยมันจะปล่อยลูกธนูไปยิงด้วยนะครับผม เราโยน เราโดดไปข้างๆก็ได้นะครับผม เราพุ่งไปข้างๆก็ได้นะครับผม แต่เราพุ่งไปข้างหน้าเพื่อแบบว่าให้เพื่อนเข้าไปด้วยนะครับ เรียกว่า เอ่อ ยอมเสี่ยงอะไรอย่างงี้นะครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นการเล่นแมตช์แรกเลยนะครับ ที่ซื้อตัวละครตัวนี้มานะครับผม ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลองดูนะครับผม เดินโดดไปข้าง โดดไปซ้าย โดดไปขวานะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะโดดไปข้างหน้า โดดไปข้างหน้าแบบว่าให้เพื่อนแบบให้ศัตรูตกใจอะไรอย่างงี้นะครับผม ไม่ตกใจหรอกมันจะฆ่าเรา <chuckles> อย่าทำตามนะครับผม ไม่ดีนะไม่ดี โอเคครับผม มาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็พยายามคุ้มกันเลนไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเขามากันสามตัวใช่ไหมนะครับ ยังออๆอยู่นะครับผม ยัง ยังถือว่าออกันอยู่นะครับผม พยายามคุ้มกันให้มากที่สุดนะครับผม อ่า ถ้าป้อมแตกเราค่อยแบบหนีก็ได้นะครับผม แต่ตอนนี้ Hawkeye เลือดเหลือน้อยแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะกลับบ้านหรือเปล่านะครับผม โอเค กลับบ้านไปแล้วนะครับผม เราก็พยายามเคลียร์จ่าย skill ไปเรื่อยๆนะครับผม เคลียร์ creep ไปแล้วก็จ่าย skill ไปนะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับผม อ่า ข้างบนก็รู้สึกว่าจะเสียเปรียบเลนนะครับผม ในส่วนของ อ่า Adam Warlock นะครับผม ตัว Adam Warlock นะครับ เป็นตัวละครที่มาใหม่เนาะ ผมไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับผม สำหรับเกมนี้นะ ก็เห็นว่ามาใหม่เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้เก่าอะนะ <chuckles> แต่ว่าเสียเปรียบ Thanos นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถูกกดเลน แต่เดี๋ยวเราจะไปค่อยไปช่วยทีหลังนะครับผม ตอนนี้เราต้องเคลียร์เลนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางนี้ gank กันบ่อยมากเลยนะครับผม อ่า Spider-Man ก็รอจังหวะนะครับผม ตอนนี้ก็กลับไปฟาร์มแล้วนะครับผม สกอร์ของเรานะครับก็เป็น สี่ต่อสาม นะครับผม ยังคงไปเรื่อยๆนะ เราพยายาม save เลนนะครับผม เอายืนลึกซะงั้นนะครับผม แย่แล้วนะครับผม สำหรับตัว Hawkeye นะครับ ใช้ ulti โดดหนีมานะครับผม โอ้โห เสีย ulti ฟรีเลยนะครับผม อย่างนี้อย่าไปเล่นตามนะครับผม เพราะว่ายืนลึกมากนะครับผม เนื่องจากไม่มีเพื่อน ไม่มีแท้ง ไม่มีอะไรเข้านะครับผม อย่าเข้าเด็ดขาดนะครับผม ถ้าเราเป็น carry นะ เป็นตัวยิงระยะไกลนะครับผม เราต้องพยายามเติม damage ให้เพื่อน เติม มีเติมแล้วก็ถ้าเกิดเราปิด damage ได้เราก็ปิดนะครับผม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราปิดไม่ได้ เราอ่านคำนวณแล้วไม่ ไม่ถึงก็ไม่ต้องเข้านะครับผม มันทำให้เราเสียจังหวะ แล้วก็ทำให้ทีมเราแพ้ fight ได้นะครับผม หรือไม่ก็เป็นการไปแจกฟรีๆด้วยซ้ำนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม กำลังศึกษากำลังปรับตัวจูนตัวเองเข้าที่ก่อนแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่า ตอนนี้ก็กลับไปเอาเลือดกันก่อนนะครับผม ไปเอาเลือดเอาอะไรก่อนแบบว่าพักนิ้วอะไรอย่างเงี้ย เออ <chuckles> ประมาณนั้นนะครับ ข้างบนรู้สึกโดนกดกันหนักเลยนะครับผม Adam Warlock คงจะไหวไหมเนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราไปเลนกลางนะครับผม ปึ๊บ ไปเลนบน <chuckles> ตรงนี้ก็จะมี อ่า ตัว Storm นะครับผม ทำการเคลียร์เลนให้นะครับ ข้างบนนะครับผม โอเค เราต้องพยายามเคลียร์นะครับตอนนี้ โอ้โห โดนล็อกนะ Hawkeye ครับ เลือดจะหมดอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยืนไฟนะ ไม่ไหวครับผม ขอกลับก่อนดีกว่าครับ Hawkeye ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาไฟช่วยนะครับผมก็พยายามเดินเลนแล้วก็คุ้มกันไปก่อนนะครับผม ให้เดินเลี่ยงๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะ burst ได้นะครับผมมาแล้วครับทีมเขามาหนุนแล้วครับ ถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นตรงพุ่มอ่ะให้เราสังเกตตรง map ให้ดีๆนะครับผมเวลาเขาจะเข้ามาชาร์จนะครับผม ไม่งั้นแย่แน่ๆเลยนะครับผม โอเคตรงนี้เราก็ใช้แมงมุมนะผมถือว่าผมคิดผิดมากๆเลยนะครับผมตรงนี้ต้องเป็นข้อผิดพลาดของผมเลยนะครับในการเล่นตัวนี้นะครับซึ่งเพิ่งซื้อมาแล้วก็เล่นครั้งแรกด้วยนะ ไม่รู้ว่าเออมันต้องแบบ เฮ้ยมันมันสามารถ เอาขโมยสัตว์พวกคลิปป่ามาได้อะมาเป็นไอ้ลูกน้องได้นะครับผม เพิ่งมาใช้เมื่อกี้เองนะครับผมทั้งที่เกมผ่านมาตั้งนานแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ตรงนี้ไฟก็พยายามเคลียร์กันต่อไปนะครับสไปเดอร์แมนก็เคลียร์เลนบนนะครับผมน่าจะไม่รอดหรือเปล่าโอ้โหรอดอยู่นะรอดอยู่นะเกือบไม่รอดนะครับผมตรงนี้เขาตีเสือนะครับผม อ่าตีเสือเรา ตีเสือนะครับผมระหว่างเสือกับเซเทอร์ถ้าถามว่าอะไรดีที่สุดผมต้องบอกเลยว่าเสือดีที่สุดนะครับผมเซเทอร์เนี่ยจะใช้ในการดันเลนนะครับผม ถือว่าดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันนะครับผมในการเคลียร์โซนพื้นที่เพราะว่าเซเทอร์เนี่ยอ่ามันจะปล่อยเหมือนกับ อ่าพื้นที่ไฟใช่ไหมนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมแต่ว่าตัวเสือนะมันจะ buff ทีมนะครับผม buff พวกพลังโจมตีป้องกันอะไรสักอย่างนี่แหละคือมัน buff ได้เยอะมากนะครับผม สามารถดันเลนได้เร็วเหมือนกันนะครับผมถ้าเราได้เสือนะแล้วเราไปตีเซเทอร์เราจะได้เปรียบมากนะครับผม แต่ถ้าเราตีเซเทอร์เราไปตีเสือมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าพยายามให้เก็บเสือบ่อยๆนะเพราะว่าเสือนี่จำเป็นสุดๆเลยนะครับแล้วก็ตีง่ายกว่าเซเทอร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็พยายามซุ่มนะครับผมเราต้องมาซุ่มตรงนี้นะครับผม เพื่อจะจัดการนะครับผมตอนนี้มีแค่ sup ตัวเดียวเนาะ ตรง เลน mid lane นะครับผมก็จะเป็นการ ชาร์จนะครับผมอ่าเราชาร์จเข้ามานะครับผม ให้สไปเดอร์แมนเขาไปฟาร์มต่อนะครับผมเดี๋ยวเลนบนนี้ก็ดูๆกันไปก่อนแล้วกัน นะครับเราจะพุ่งไปข้างบนนะครับผมตอนนี้อดัมวอลล็อกตายเรียบร้อยนะครับเราจะไปทันหรือเปล่าเนี่ย อืมไม่ทันนะครับไม่เป็นไร ค่อยๆไปนะครับผมเราค่อยๆไปนะ ตอนนี้เราพยายามเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับปัจจัยสำคัญของเกมนะครับให้เคลียร์ creep นะครับเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผมถ้าเรารู้ว่าเออหนึ่งเราอึดอยู่หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยสำคัญเลยครับถ้าเราไม่เคลียร์เนี่ย เราปล่อยเนี่ยคือยากนะครับผมมันจะเคลียร์มันจะปรับกระแส wave ของ creep มาได้ค่อนข้างลำบากเนาะ โอเคนะครับผมมาเลนกลางเราก็เคลียร์เลนกลางกันไปนะครับสำหรับตัว Hawkeye นะครับผม เออใช้ได้อะเนี่ยฮอกอายมาครับผม ไม่รู้ว่าของเขาเกิดหรือยังนะ ผมก็ไม่แน่ใจอดัมวอลล็อกนะครับผม ตอนนี้ยังต้องพึ่งของอีกนะครับผม เพราะว่าของตามมากเลยนะครับผมเห็นไหม แล้วก็มาเจอกับธานอสอีกแล้วนะครับผม ธานอสก็บุกเข้ามานะครับผม เปิดฮิวเลือดนะครับผม ulti ของเขาหรือเปล่านะไม่ใช่ประมาณนั้นแหละครับ ตอนนี้ก็มีการ fight กันเกิดขึ้นนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายไหมครับผม ธานอสตายไหมครับ โดนดึง โดนดึง โผล่มานะครับผมทำไมเลือดไม่ลดตายแล้วนะครับผม ธานอสตายเรียบร้อยนะครับผม เกมก็จะเดินง่ายขึ้นนะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีธานอสที่ อ่ารู้สึกว่าจะแข็งแกร่งอยู่นะครับผม เล่นเก่งเล่นเป็นอยู่นะครับผม เราต้องพยายามเคลียร์ธานอสออกก่อนนะครับผม แล้วก็ตัว carry ของเขานะครับผม โอเคนะ อันนี้เล่น support นะครับ ออกของตามปกตินะครับผม ก็จะมีของแบบ ดูดลงดูดเลือดตีเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ธรรมดานะ รองเท้าเกาะรองเท้าตีเร็วอะไรก็ว่าไปนะครับผม คือเน้นนะครับ เน้นให้ให้เราเนี่ยซับเพื่อนไว้ก็พอนะครับผม ตอน late game เราค่อยเปลี่ยน item นะครับผม โอเค ตายไปแล้วนะครับผม โอสไปดี้เราครับผม ตอนนี้อดัมวอลล็อกจะทำการ ไหลป้อมนะครับผม ทำการกินป้อมบนนะครับผม เราก็พยายามยื้อทำเวลาในการ fight ให้นานที่สุดนะครับ ถ้าเรายื้อได้มากที่สุด ป้อมเราก็ได้มากที่สุดเหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมก็ไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับผม นี่อัพอดัมครับผมกำลังตีครับผม เอ้า ป้อมจะแตกแล้วหนีก่อนซะงั้น เฮ้ รู้สึกว่ามีคนขึ้นไปหาแล้วนะครับผมตอนนี้ ทันหรือไม่ครับผม ตัวมิสเตอร์แฟนตาติกนะครับผม เอาละตรงนี้ก็มีการชาร์จกันสู้กันเกิดขึ้นนะครับผม เรียบร้อยครับได้ kill ธานอสไปแล้วนะครับผม
Protect ally turret.
ก็ตัวละครตัว Moonstar นะครับ เป็นตัวละครที่ ฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเนาะ แต่ support ไม่ค่อยแนะนำนะครับผม ก็ถือว่าดีอยู่หรอกนะครับผม ถ้าทีมดีก็ดีไปนะครับผม ถ้าเจอทีมไม่ดีนี่ลำบากยืนแน่ๆนะครับผม ถ้าจะมาเล่น support นะ ยืนเลน offlane ได้ไหมก็ถือว่าได้นะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ เล่นป่าดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเอื้ออำนวยต่อการฟาร์มซะมากกว่านะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับมูนสตาร์นะครับผมเป็นตัวละครที่ เอ่อของชิ้นแรกๆเนี่ยออกมายังถือว่าทำ damage ได้ไม่มากเนาะ เป็นตัวที่ต้องใช้ระยะเวลาในการฟาร์มเยอะกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับผม โอเคเราได้เสือมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ buff ขึ้นนะครับผม วันนี้ทีมเราสามารถ fight ได้นะครับผม แต่ต้องอยู่ว่าจังหวะในการ fight มันจะดีหรือไม่ดีนะครับผม เข้ามาแล้วนะ ตอนนี้ ulti นะครับผมอดัมวอลล็อกครับ ulti มาเรียบร้อย ไงต่อครับผม ไม่มีใครกล้าเข้าตัวนี้ เสีย ulti ไปฟรีๆนะครับผม ยังไม่มีเกิดอะไรขึ้น ทำการต่อเลือดไปแค่นั้นเองนะครับผม อ่าอดัมกลับมาตีข้างบนนะครับ เพื่อเคลียร์เลนข้างบนออกครับผม ตอนนี้ตัวผมเองนะครับผมตัว มูนสตาร์ นะครับก็พยายาม อ่า หลอกล่อนะครับ ไม่ใช่ว่าหลอกล่อ พยายาม ตอดนะครับ จ่าย skill ช่วยเพื่อนว่างั้นเถอะนะครับผม อ่ะเราก็พยายามเคลียร์ พวกป้อมพวกอะไรให้หมดนะ จะได้จบๆไปนะครับผม โอเคนะครับผม พอเราจบป้อมปุ๊บเราก็ได้เงินมาใช่ไหมเราก็สบายใจแล้วสิครับคราวนี้เอา ulti ของ War Machine นะครับผม รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ เราพยายามวนๆอยู่แถวนี้ก่อนนะครับผม วนๆอยู่แถวนี้ก่อน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถโซนพื้นที่ได้แล้วนะครับ ให้เรามาเคลียร์ พวก object ต่างๆของทางฝั่งศัตรูนะครับผม เพื่อให้เราได้เปรียบในยุทธศาสตร์นะครับผม เราจะได้คุมพื้นที่ได้นะครับ เราโซนพื้นที่ได้ด้วยนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ธานอสถูกลุมนะครับตอนนี้ ธานอสตายนะครับผม แหม อย่างนี้ก็ไม่ ไม่ตายก็ไม่รู้ ก็เลี้ยงไม่โตนะครับผม บอกเลยครับ โอ้โห เอาละโดนล็อกครับผม มูนสตาร์โดนล็อกนะครับผม พุ่งไปข้างหน้า เพื่อจะไปต่อข้างหน้าต่อครับผม ไม่ไหวนะครับผม โดน skill ด้วยกัน สอง skill นะครับ ก็จะเป็น skill ของมิสเตอร์แฟนตาติกนะครับผม แล้วก็ skill ulti ของ War Machine นะครับผม ซึ่งลำบากใจเลยนะครับนาทีนี้ ปึ๊บ อื้อหือ โดนอีกแล้วนะครับผม ไม่เป็นไร อดัมบอกว่าไม่เป็นไร ฉันทนได้ อดัมวอลล็อกเป็นตัวหนึ่งที่สามารถแทงได้นะครับผม ได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับผม สามารถตายและเกิดใหม่ได้นะครับผม อารมณ์แบบฟีนิกซ์นะครับผม โอ้โห โดน โดนหมัดเต็มๆนะครับผม จะเป็นยังไงต่อเนี่ย เอาแล้วนะครับ ธานอส ธานอสใจห้าว ให้ เอา เอาต่อครับ ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาอดัมให้ได้ อดัมฆ่าไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ตายซะแล้วครับ ธานอสเรานะครับผม แต่ว่าโดนต่อ ulti ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นว่าจบเกมไปนะครับผม สำหรับ แมตช์นี้นะครับผม เล่น Moonstar Support นะครับผม ก็ไอเทมตามในนั้นเลยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า มาทำใหม่นะครับผม ก็ เพื่อความสนุกส่วนตัวล้วนๆ <laughs>
Shut up.